สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ foodtravel.tv นะคะ มาถึงเมนูที่ยอดนิยมอีกหนึ่งเมนูนะคะ นั่นก็คือออส่วนนั่นเองค่ะ เป็นเมนูที่หาทานได้ค่อนข้างยากแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาทำให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะ ว่าทำได้ง่ายเพียงใดนะคะ ก่อนอื่นไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะจะมีน้ำมันพืชค่ะ น้ำจิ้มหอยทอดนะคะ อันนี้ผสมมาจากน้ำจิ้มไก่และซอสพริกนะคะ อัตราส่วนคือ1:1ค่ะ ไข่ไก่ หอยนางรม พริกไทยป่น แป้งมัน ต้นหอมซอย ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย และน้ำเปล่าค่ะ สำหรับวิธีทำนะคะ เราจะเริ่มจากการผสมแป้งมันและน้ำเปล่าเข้าด้วยกันนะคะ คนนะคะ ให้แป้งมันละลายน้ำได้ดีค่ะ คนนะคะให้เข้ากัน เราก็จะได้แป้งมันละลายน้ำนะคะ ที่ขาวข้นน่ารับประทานแบบนี้นะคะ ทีนี้ก็พักไว้ก่อนจากนี้นะคะ ก็นำทุกอย่างลงไปผัดในกระทะได้เลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ จากนั้นเทน้ำมันลงไปค่ะ สำหรับออส่วนนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมันมากเท่ากับที่เราทำหอยทอดนะคะ พอน้ำมันเริ่มที่จะร้อนนะคะ ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ ตามด้วยหอยนางรมค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันหอย จากนั้นเติมแป้งมันลงไปค่ะ ตามด้วยไข่ไก่นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับออส่วนนะคะ ทีนี้ก็จัดเสิร์ฟบนกระทะร้อนได้เลยค่ะ ได้กระทะร้อนนะคะ ที่เรานำไปตั้งไฟให้ร้อนแล้วนะคะ ทีนี้ก็จัดเสิร์ฟออส่วนนะคะ ลงกระทะได้เลย โรยหน้าด้วยต้นหอมด้วยนะคะ และพริกไทยป่นค่ะ เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูออส่วนค่ะ และอย่าลืมนะคะ อัตราส่วนต่างๆ ไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเราเท่านั้นค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วกับควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv ค่ะ